เป็นมะเร็งห้ามกินเนื้อสัตว์จริงหรือเปล่า อันนี้ผมยอมลงทัวร์ลงเพราะว่ามันมีเรื่องจริงที่ผมต้องพูดครับ เรื่องจริงข้อแรกหลังจากการรับคีโมร่างกายเราจะถูกทำลายเยอะมาก เซลล์ต่างๆ หลายตัวถูกทำลายเยอะมาก และเราไม่ได้รับคีโมแค่เข็มเดียว เรารับคีโมหลายเข็มมากๆ ร่างกายเราต้องรีบ boost เพื่อรับเข็มต่อๆไปได้ ฉะนั้นเราต้องกินโปรตีนมากกว่าปกติ ปกติอยู่เท่านี้เพิ่มมาอีก สาม เท่า ฟังดูแล้วนะครับ ถ้าเราจะไม่รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลย จะเป็นเรื่องที่ยากมากที่ร่างกายเราจะได้โปรตีนได้อย่างครบถ้วนนะครับ และบอกนะครับว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์จริงๆก็มี amino profile ที่ค่อนข้างดี มันก็เลยเอาไปใช้ได้ง่ายนะ ถ้าโปรตีนคือร่างกายเราจะรีบสร้างเม็ดเลือดขาวกลับมาได้ดีนั่นเองนะครับอ่ะแต่ผมมีข้อแนะนำไม่แนะนำให้เอาเนื้อสัตว์ต่างๆ ที่จะให้คนไข้มะเร็งทานเนี่ยเอามาย่างเอามาทอด เน้นให้ทำเป็นตุ๋นต้มนึ่ง เอาเนื้อสัตว์มาตุ๋นต้มนึ่งนะ และที่สำคัญต้องปรุงสุกเสมอด้วย สรุปเลยนะครับ คนเป็นมะเร็งนะครับ สามารถทานเนื้อสัตว์ได้นั่นเอง แต่ว่าเพื่อให้ร่างกายเนี่ยรีบฟื้นฟูให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ไม่งั้นเราจะยิ่งอ่อนเพลียไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครนะครับยังกังวลเรื่องนี้จริงๆ นี่ พาวนะครับมีโปรตีนจากพืชตัวนี้ที่ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีสารอาหารครบห้าหมู่เลย แล้วก็มีโปรตีน สองถึงเจ็ด กรัมต่อซองนะครับ สามารถดูได้นะ ตัวนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นโปรตีนที่อร่อยกินง่ายนะครับยังไงถ้าชอบนะครับ ฝากกดติดตามร้าน Wise Shop ด้วยนะครับ เพราะว่าเรานะครับไม่ได้ขายแค่ของอย่างเดียวนะครับ เราอยากดูแลคุณนั่นเอง